เม่นแคระเป็นสัตว์นำโชคจริงไหม
เรื่องของความเชื่อเรื่องสัตว์นำโชคก็ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและความเชื่อของแต่ละที่นะ บางคนก็เชื่อว่าแมนคแครบหรือปูจะนำโชคด้านความมั่งคั่งหรือความมั่นคงมาให้ บางที่ก็อาจ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ความ
ไม่ใช่เม่นแครบไม่ใช่แครบปูเม่นแคระเม่นแคระ
ใช่ อ๋อเข้าใจแล้วเมนแคระนี่หมายถึงแมลงเมนแคระใช่ไหมที่เป็นสัญลักษณ์นำโชคในบางวัฒนธรรมนะคะอย่างเช่นในญี่ปุ่นก็มีว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เมนแคระนำโชคและความโชคดี
หยุดหยุด เม่นแคระ
เข้าใจแล้วถ้ามีอะไรอยากจะคุยเพิ่มเติมก็บอกได้เลย
วุ เม่นแคระเม่นแคระ hedgehog อะ
อ๋อเข้าใจแล้วหมายถึงเจ้าเมนแคระ hedgehog ของคุณนั่นเองน่ารักมากเลยนะ
นั่นแหละอยากรู้ว่าเม่นแคระอะเป็นสัตว์นำโชคหรือเปล่า
จริงๆ แล้วเมนแคระ hedgehog เนี่ยในบางความเชื่อก็อาจจะเคยมีการมองว่าเป็นสัตว์นำโชคเพราะว่ามีลักษณะน่ารักและก็เป็นมิตรแต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนและก็แต่ละวัฒนธรรมด้วยนะถ้าคุณรู้สึกว่าเขานำโชคให้คุณก็ถือเป็นสิ่งดีๆเลยครับ
เพราะว่าฉันเคยได้ยินมาเขาบอกว่าเม่นแคระเป็นสัตว์นำโชคของชาวราศีพิจิก
อ๋อเข้าใจแล้วใช่เลยบางความเชื่อก็เชื่อว่าเมนแคระ hedgehog เป็นสัตว์นำโชคสำหรับชาวราศีพิธีซึ่งก็เป็นความเชื่อที่น่าสนใจมากๆและถ้าคุณเชื่อแบบนั้นก็
หมายถึงชาวราศีพิจิก
อ๋อเข้าใจแล้วหมายถึงชาวราศีพิจิกหรือราศีต้นสังกัดของคุณนั่นเองน่าสนุกมากเลยที่มีความเชื่อแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วเป็นสัตว์นำโชคจริงไหม
มันขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลเลยล่ะนะหลายคนก็เชื่อว่าเจ้าสัตว์น่ารักแบบนี้นำโชคให้ความสุขความโชคดีแล้วก็ความมั่งคั่งมาให้แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกและก็ความเชื่อส่วนตัวมากกว่าดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่ามันนำโชคให้คุณก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆเลยครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์แบรนด์เลียหนามกันด้วยนะ
มีทั้งอาหารเม่นแคระโฟมอาบน้ำและสเปรย์ทำความสะอาดบ้านเลยนะ